สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับช่วงต้นปีแบบนี้ หลายคนก็คงจะเตรียมความพร้อมในการยื่นภาษีกันถูกต้องไหมคะ เพราะว่าถ้าหากเป็นการยื่นภาษีที่สำนักงานสรรพากรแล้วเราก็สามารถยื่นได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ ส่วนใครที่ยื่นภาษีออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์สรรพากร ก็จะสามารถยื่นได้ถึงวันที่ 8 เมษายนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนการยื่นภาษีแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะยื่นแบบไหน ไปยื่นด้วยตนเองที่สรรพากรหรือว่ายื่นผ่านออนไลน์ก็ตามทีค่ะ เราจะต้องเตรียมเอกสารให้เรียบร้อยเพื่อความสะดวกและก็รวดเร็วในการยื่นภาษีนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีกรมธรรม์ประกันภัยก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีดาวน์โหลดหนังสือรับรองการชำระเบี้ยประกันภัยผ่าน MTL Click ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันเลยนะคะ
สำหรับใครที่มีกรมธรรม์ของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตอยู่แล้วเราก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MTL Click ค่ะ แอปนี้นะคะ มาใช้งานได้ฟรีเลยค่ะ ส่วนวิธีการที่เราจะเข้าไปดาวน์โหลดหนังสือรับรองการชำระเบี้ยประกันภัยก็ไม่ยากเลยนะคะ เมื่อดาวน์โหลดแอปนี้มาลงทะเบียนใช้งานแล้วเรียบร้อย ให้เราเข้าไปที่แอป MTL Click ได้เลยค่ะ จากนั้น คลิกที่เข้าสู่ระบบในพื้นที่สีชมพูนะคะ เมื่อมาที่หน้านี้เขาจะให้เราระบุรหัสผ่านนะคะ ใส่รหัสผ่านลงไปให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เราก็สามารถกดพื้นที่สีชมพูด้านล่างค่ะ ดำเนินการต่อได้เลยค่ะ จากนั้นเมื่อเข้าสู่หน้าหลักของแอปพลิเคชันนี้แล้วให้เราคลิกที่ดาวน์โหลดเอกสารค่ะ เมนูนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเขาจะมีเอกสารให้เราได้เลือกดาวน์โหลดนะคะ เราต้องการดาวน์โหลดหนังสือรับรองการชำระเบี้ยประกันภัยค่ะ อยู่อันแรกเลยอันนี้นะคะ เราก็สามารถคลิกขึ้นมาได้เลยค่ะ ก็จะเข้ามาที่หน้าเอกสารหนังสือรับรองการชำระเบี้ยประกันภัยนะคะ เพราะฉะนั้นดูที่หมายเหตุสักนิดนึงค่ะ เขาแจ้งไว้ว่าแอปพลิเคชันจะแสดงข้อมูลหนังสือรับรองการชำระเบี้ยประกันภัย เฉพาะกรมธรรม์ที่ยังมีผลบังคับ และสามารถใช้สิทธิ์ยื่นหักลดหย่อนภาษีได้เท่านั้นนะคะ ส่วนกรมธรรม์ไหนที่สิ้นผลบังคับไปแล้ว จะต้องติดต่อ call center เขาเท่านั้นนะคะ จะเห็นได้ว่าเราอยู่ในปีภาษีล่าสุดคือปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นปีที่เราต้องการใช้งานอยู่แล้วนะคะ และตอนนี้ฝ้ายมีกรมธรรม์อยู่ทั้งหมด สอง เล่มนะคะสำหรับเมืองไทยประกันชีวิตนะ เล่มแรกก็คือเมืองไทยคุ้มครองตลอดชีพ เก้าสิบเก้าทับสองศูนย์ ซึ่งเป็นชื่อของแบบประกันที่เราซื้อไว้นั่นเองค่ะ เป็นแบบชำระเบี้ย ยี่สิบ ปี ให้ความคุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีนั่นเองค่ะ และก็แบบที่สองก็คือสะสมทรัพย์รับบำนาญนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะดาวน์โหลดอันแรกก่อนเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คลิกที่ดาวน์โหลดได้เลย เมื่อเราคลิกดาวน์โหลดแล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้คือหนังสือรับรองการชำระเบี้ยของเรานะคะ เราก็สามารถคลิกที่ลูกศรมุมบนขวามือค่ะ สังเกตดีๆนะ จะมีลูกศรอยู่นะคะ คลิกที่ลูกศรตรงนั้นได้เลยค่ะ จากนั้นเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะแชร์ไปที่ไหน เดี๋ยวฝ้ายจะแชร์ไปที่ Drive นะคะ Google Drive นั่นเองค่ะ ก็คืออันนี้ ก็คลิกที่ Drive เลยนะคะ จากนั้นเราก็สามารถแก้ไขชื่อเอกสารตรงนี้ค่ะ พิมพ์ชื่อที่เราต้องการบันทึกลงไปเลยนะคะ ฝ้ายพิมพ์เป็นเมืองไทยคุ้มครองตลอดชีพนะ พิมพ์ชื่อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดบันทึกในมุมล่างขวามือได้เลยค่ะ กดบันทึกที่มุมล่างขวามือตรงนี้นะ เมื่อมาที่หน้านี้ค่ะ เรายังไม่ได้มีโฟลเดอร์นะคะสำหรับเก็บที่จะเก็บไฟล์สองไฟล์นี้ก็คือกรมธรรม์สองเล่ม เพราะฉะนั้นฝ้ายจะตั้งเป็นโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาเพื่อเก็บเฉพาะประกันของเมืองไทยสองเล่มนี้ไว้เลยนะคะ ก็โดยการคลิกที่เครื่องหมายบวกมุมบนขวามือค่ะ จากนั้นเขาก็จะให้เราใส่ชื่อโฟลเดอร์ใหม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นโฟลเดอร์ไม่มีชื่ออยู่ เราก็สามารถพิมพ์ชื่อลงไปในนี้ได้เลยค่ะ ตั้งชื่อได้เลย ฝ้ายตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่าเบี้ยประกัน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วก็กดสร้างได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เรามีโฟลเดอร์เบี้ยประกัน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ แล้วเราก็คลิกที่เลือกเลยค่ะ เมืองไทยคุ้มครองตลอดชีพค่ะ เป็นอันแรกที่เราจะบันทึกเข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะคะ เราก็บันทึกเลยค่ะ มุมล่างขวามือนะ จากนั้นให้เราคลิกที่ลูกศร มุมบนซ้ายมือตรงนี้ได้เลยค่ะ ถอยกลับไปเพื่อที่จะไปดาวน์โหลดอีกอันนึงนะคะ เมื่อมาที่หน้าเอกสารแล้วเราก็จะดาวน์โหลดอันที่สองค่ะ กรมธรรม์เล่มที่สองคือเล่มนี้ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดเลยนะคะ จากนั้นเราก็คลิกที่ลูกศรมุมบนขวามือค่ะ เราจะแชร์ไปเก็บไว้ที่ Drive ของเรานะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เหมือนกันนะ คลิกที่ Drive ได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตั้งชื่อค่ะ เช่นเคย ตรงนี้เราสามารถลบออกได้เลยนะ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ที่เราต้องการลงไปได้เลยค่ะ ฝ้ายตั้งชื่อเป็นสะสมทรัพย์รับบำนาญ ก็คือเป็นชื่อของแบบประกันนั่นเองค่ะ จะได้รู้ง่ายๆนะคะ เมื่อตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วให้เราคลิกที่คำว่าบันทึกมุมล่างขวามือตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นให้เราคลิกที่มุมล่างขวามือ คลิกที่คำว่าเลือกได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีเมืองไทยคุ้มครองตลอดชีพที่เราบันทึกมาครั้งแรกอยู่ที่นี่หนึ่งอันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเพิ่มมาอีกหนึ่งอันแล้วก็กดเลือกเลยค่ะ ให้เราเลือกที่คลิกที่คำว่าเลือกได้เลยค่ะ มุมล่างขวามือตรงนี้นะคะ เป็นอันว่าเราไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้ด้วยกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ เราก็สามารถคลิกเข้าไปดูที่ Drive ของเราได้เลยค่ะ Google Drive นะคะ แล้วก็คลิกที่โฟลเดอร์เบี้ยประกันขึ้นมาได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้หนังสือรับรองการชำระเบี้ยประกันภัยของฝ้ายมารวมอยู่ในโฟลเดอร์เบี้ยประกัน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งอยู่ใน Drive ของฝ้ายแล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งสองกรมธรรม์เลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะนำไปใช้เพื่อหักลดหย่อนภาษี เวลายื่นภาษีก็ไม่ยากค่ะ ถ้าหากว่าเป็นการไปยื่นภาษีด้วยตนเองที่สำนักงานสรรพากรแล้วเราก็เราก็จะต้องปริ้นทั้งสองฉบับนี้ออกไปด้วยนะคะ ส่วนถ้าหากว่าใครที่ยื่นแบบภาษีออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์สรรพากรแล้วเราก็ไม่ต้องปริ้นออกมาค่ะ ก็เก็บไว้ใน Drive ในมือถือของเรานั่นแหละค่ะ เผื่อว่าทางสรรพากรเขาเรียกเอกสารเพิ่ม เราก็จะสามารถแนบไฟล์ผ่านออนไลน์ให้เขาได้เลยนะคะ ซึ่งไม่ยุ่งยากค่ะ สะดวกมากๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งฝ้ายเองก็ได้ทำการยื่นภาษีไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วก็เป็นการยื่นแบบออนไลน์ผ่านเว็บไซต์สรรพากรนั่นเองค่ะ ก็ค่อนข้างสะดวกมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ยื่นภาษี ปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเราก็รีบดำเนินการได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าไปยื่นด้วยตนเองที่สำนักงานสรรพากรใกล้บ้าน ก็สามารถยื่นได้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะ ส่วนใครที่ยื่นออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์สรรพากร ก็สามารถยื่นได้ถึงวันที่ 8 เมษายนนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ